อย่าโดนนะ อย่าโดนนะ เดี๋ยวอย่าโดนนะ
จี้เยอะระวังโดนเองนะจี้เยอะระวังโดนเอง โอ้ยอ้อ
โอ้ยโอ้ยเฮีย
อ้อ
โอ้
เฮ้ย
ย
เอ้ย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  กูอยากอมแม่งเยี่ยจบไอ้สัส
กล่องมีกล่อง
ไอ้เหี้ยอ๋ออ๋อเออ
รอรอ
เออ
ไม่ได้ไม่พอ เอ้าอ๋อมาดิ
เอ้ยแต่ไม่ได้แล้ว เอ้ย เอ้ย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 
อ๋อระวังขึ้นมาเร็ว ระวังขึ้นมาเร็วระวังขึ้นมาเร็ว
กูง่วงกินกู ง่วงกิน
ระวังขึ้นมาเร็ว
ไอ้เกดไอ้เกด
เกิดอะไรขึ้น
อะไรวะ เต็มเลย
อัม อัมอัม อัม อัม
เกมเป็นไรเกม เป็นไร เป็นไรเป็นไร
ขี่ขาขึ้นไม่ออกอ่ะ
มีกล่องเก็บตัวด้วย
เฮ้ยลูกอมลูกอม
เกมไม่ได้มาด้วยเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันลื่นอะไรวะ
เกมไม่ได้มาด้วยเหรอ เกมไปหากิจไง
แกมาแล้วแกไปไหน
ไม่เห็น
ล่าสุดเห็นมันเดินขี่ขึ้นตามพวกมึงไปแล้วมันก็หายไปเลย
อ่ะฮะ
เฮ้ยเกมมาแล้ว เกมอยู่ไหนมาน่ะ
ไหนแก ไปไหนมาแล้ว
โอ้
ช้าเราน้องเกม
เห็ดกินได้
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ยำยำยำมีใครหิวไหมหิวใช่ไหมเอาไป
ปิ้ว
เหมือนขี้โอ้โอ้โอ้ ติดพิษติดพิษ
ติดพิษติดพิษติดพิษ
ติดพิษ
อะไรตัวแฟร์เลย
ติดพิษติดพิษ
อ๋อเหตุอ๋อเอากี่เหตุไปเอาไอ้เหี้ย
เอาจีนป้อนเห็ดกู
คุย
ก็เห็นว่ากินได้ก็เลยป้อนคุณไป
คุย กินไปดูอาการก่อนไอ้เหี้ยแดกเข้าไป
อยู่อะ
เฮ้ยกินมันย่ำย่ำย่ำอยู่ที่ อะไรวะเนี่ย
จีนี่
แล้วปอมคือมีของอยู่อ่ะ
อะไรเหรอ
เนี่ยกว่าของจะรับปลอมได้ เอ้า
กูไม่เห็นนะร่างปลอมมันไม่เห็น
แต่กูเห็น เนี่ยกูได้เฟสเอ็ด
เอ้ยงั้นมึงไปหยิบบิงบอลมาไอตัวนี้มึงไปหยิบบิงบอลมาจากไหนนี่ไหม
บอส
โอ้
โอ้ย
ไอ้โป
พี่
ไอ้เหี้ยโป
เอามาเยอะเอามาเยอะเอามาเยอะเอาไหนอ่ะ
ของในกระเป๋ากูมันหล่นนะเฮีย
เอาสรุปคือกูขอกระเป๋ามึงอ่ะ
เออ
อ๋อไอ้เหี้ยกูคิดว่านี่ได้ไม่ได้ไหม
โอ้น้ำใหญ่กะ
อ่ะ เดี๋ยว ไอเกมมันเอาไป
พอเขาฝากไว้ของผมเต็มอ่ะ โอเค
เก็บแล้ว
นั่นต้องทิ้งอะไรอย่างวะกูทิ้งอะไรดีวะเนี่ย มันเป็นโลกใครเก็บไปอ่ะไม่เคยเก็บไปแล้วโอเคนั่นกูได้เดินต่อ
ตะเกียง
เดี๋ยวใครไปสรุปใครไปแกไปวะเนี่ยไปโลกกู
เก็บ
ไม่เอาไปเอาใครไปวะกูไม่เอาโลกกูไปไอ้ขุน ออกกูมาใครไปมาโลกกู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอ๊ะถ่ายไม่ทันเลย
เอ้า มันยังไอเกมไม่ย่างมาก่อนอ่ะ มันไม่โลกมันต้องย่างไงเหี้ย
อ่ะ
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเห็นไอ้เกมปีนอยู่ไอ้เกมหัว
ไอเกม ไอเก
ไอ้เก
ม
ม
โดนพิษมึงโดนหนามพิษอ่ะถ้ามึงจะฆ่าตัวตายอ่ะโดนหนามพิษ
ทำแบบนี้ ตอนนี้เหมือนกูมีสแตนตามหลังกูไม่อยู่เลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้คุณ
อะไรวะ
ไม่เห็นตัวม่วงไหมไม่เห็นอ่ะไอ้ตัวชมพูเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ
ของกูเห็นไอ้เดมันตามหลังกูไม่อยู่เลย หมดแรงหมดแรง
ระวังนะระวังนะพุ่มไม้นะพุ่มไม้
เห็นนี่ปะ
โอ้ยอ๋อโอ้
เคยบอกเลยเห็นนี่ปะ
เอาไอ้เกต
ไม่คุณโอ้
เอาขุนดีกว่าไอ้ขุนดีกว่าไอ้ขุนเอ๊ะตื่นสินายตื่นดิอย่าเพิ่งหลับตื่นก่อน
มันแค่ติดพิษอะ ตื่นก่อนเร็วเร็วตื่นตื่น
ตื่นก่อนตื่นก่อนตื่นก่อนเร็ว
มาเป็นโลไหม
น่าติดพิษหมาหนักเอายาให้เขากิน
ลองยาเขียวก่อน
โอ้
โอ้ยตื่นตื่น
ใครเอามาเป็นโลยัดปากกู กูไม่ได้หิว
มา
โอเคทำขึ้นไปโอเคติดโอ้ยโอ้ย
มา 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 มานิดนึง
โอ้ย
นิดนึง
พยายามอยู่พยายามอยู่
นิดนึง
พยายามอยู่อ๋อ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 โอ้ยโอ้ยไม่ช่วยด้วย
นิดนึง หมอบหมอบหมอบ
โอ้ยโอ้เกือบโอ้กูพิษเต็มหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
อย่าโดนนะอย่าโดนนะ อย่าโดนนะ
จี้เยอะระวังโดนเองนะจี้เยอะระวังโดนเอง โอ้ยอ๋อ
โอ้ยโอ้ยเฮีย
อ๋อ
โอ้ยเลือดกู
เฮ้ย เฮ้ยว่าไอ้เหี้ย
อ๋อ
โอ้ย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  กูอยากอมแม่งเหี้ยจบไอ้สัส
กล่องกล่อง
ไอ้เหี้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
ระวังระวังระวัง
อ๋อ ไอ้ยายเขียวฉันหน่อยจอจีน จีน
ใครเรียกน้อย
เอายาฉันหน่อย
เอาเป็นไร
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยลุกมาแล้วเฮ้ย
โอ้โอ้
เอายาไหม
โอ้พิษ
เจ็บหรือเปล่า
กูพิษเต็มหลอดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้
ผิด
โอ้ คือสิวะ โอ้ กูพิษเต็มปากแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย โอเค
ฝนตกลื่น ลื่นไม่ไหวแล้วไม่ไหวโอ้
จับมือมานี่มานี่จีนมานี่
อ้าวอ้าว
จีนจับมือฉันไว้จีน
อ้าว
อยู่นี่ได้อยู่นี่ได้อยู่นี่ได้จีนจับมือฉันจีนจับมือฉันฉันจับมือไว้อยู่
อ้า ว มันลื่นมันลื่นมันลื่น
รู้ก็รู้เลื่อนก็รู้เลื่อนกดถลังไว้กดถลังไว้ก็รู้มันเลื่อนแอนขาไว้แอนขาไว้
เออมานี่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 
โอเคโอเคโอเค
ถึงแล้วนี่ที่กองนี่
ถึงแล้วอิสรภาพ
เย้ทางนี้รอดครบแล้ว
อิสรภาพ
เย
ลาเมโลห้าย
อิสรภาพฮะอะไรไม่ต้องหายเลย อะไรช่วยเกมมา
อ๋อ ของนี่ก็ไม่ดับ
ไม่คือวิญญาณเกมมันจะตามกูอยู่เลยเนี่ย ละ
เนี่ย
อ๋อ
เราให้หัวเซิร์ฟ
แล้วมาเป็นโลกเราอะ
ไม่มี
โล
ไม่มีมาโลแดกไอ้เหี้ย
ขอให้เกมอ่ะ
แต่มีเรามีเบอร์รี่ส้มเหลืองอยู่ของดีเก็บไว้ก่อน
มายิงได้อย่างตรงนู้นอ่ะเกี่ยวมุดรูนู้นได้ปะเกี่ยวตรงนู้นมุดรูได้ปะ
อ่าฮะ คิดว่าจะถึงหรือเปล่าไอ้ว่าจะปีนเชือกได้หรือเปล่า
เฮ้ยยิงตรงนู้นได้อ่ะยิงตรงนู้นได้อ่ะ
มา นี่มา ถึงใช่ไหมจีน
โอ้โอ้หนาวหนาวหนาว
จีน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  ลงก่อนเลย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 
โอ้ยหนาว
หนาวหนึ่งหายหนาว
ไม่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 
ใกล้ปีน 3 2 1 พอละ
สอง ไป
แรงเหลือเฟือ
อึ๊บ
เฮ้ย ไม่เอากูไม่อยากไปเหมือนคลิปนั้นกูไม่อยากไปเหมือนคลิปนั้น
อะไร อะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่อยากเดจาวูกูไม่อยากเดจาวู
อะไรอะไร มา
พยายามอยู่ เอ้าไอ้โคน เกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ปีนโซ่พวกที่พวกมึงวางไว้แต่ว่า stamina ไม่พอหล่น
คือไปทางซ้ายไปไม่ได้เอ้ยหนาวมา
ผมนี่กล่อง เฮ้ยหนาว
ไม่กูไปเอาอาหารเฉยๆไอ้กินมันเห็นกลายเป็นไก่
อ๋อ
อุ่น
จีนมีเอเนจีเยอะไหม
ย่างได้ด้วยอ่ะย่างได้ด้วยอ่ะลองย่างดิ
หายังไงอ่ะ เอ้ยน้ำต้ม กูควรแดกไหมเนี่ย
ลองกินดูดิ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยอะไร
คือเยอะอยู่คือเยอะอยู่
อุ้ยคือเยอะขนาดนั้นเลย
เอามาต้มแล้วเพิ่มเยอะจัดเลย
เฮ้ยอ้าว
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
ไปถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วกินไปไหนอ่ะ
กินได้อยู่รออยู่ที่นู่นมั้ง
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บ
โอเค กูทำไมเราไม่เห็นกินวะ หิวข้าวแล้วไม่มีโอ้มันไม่มีเลยดีกว่าบักยาวเลย
เออกินให้กินตายไหมกินใกล้เป็น
ไม่
กินเป็นไงบ้าง
กิจไม่ยอมตายกิจบอกว่าจะเอาบิงบองไปฝังฝัน
<laughs>
เขาค่อยๆลงไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้ ลงไป500อ่ะ
ว้าวโอ้โหวะ
โอ้
กิน
ก็ดี
ปึ๊บ เอ้ย โอ้ยก่อนหลังอ้อมหน่อย
เอ้ยโอเค
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เราต้องเดินผ่าไปอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวรอมันดับก่อน
โอเค
เดี๋ยวรอมันดับก่อนเดี๋ยวค่อยเดินไป ไปไปไปเร็ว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 
นายมีสมบัติ เราไม่ได้จะปาเห็ดไปก่อนเหรอ
ไปตรงนี้แหละมาตรงนี้ก่อน มาเร็ว
โอ้
ขึ้นมา
ร้อนร้อนร้อน
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เกณฑ์
โอเค
เร็วยิงมาเร็วมาลงแล้ว
กินรอระวังกำลังขึ้นกิน
เกตเราขึ้นแล้วเกต
รอจะไม่ได้
ไอ้กินลงมาแล้ว
ไอ้เกณฑ์ ไอ้เกณฑ์ระวังขึ้นมาแล้ว
ไอ้เกต
โอ้ โอ้
ไม่น่าเลยเกต ตอนนี้คือหลอดมันเกิดขึ้นแล้วไอ้เหี้ยหิวกูเนี่ย
ไปเร็ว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 
โอ้โห
เกณฑ์
มา มา หิวมาก stamina ไม่พอ เอ้าอ๋อมาดิ
เอ้ยแต่ไม่น่าแล้ว เอ้ยเร็วมากเร็วมาก
ออกมาเร็ว
เร็วมาก
ระวังขึ้นมาเร็วระวังขึ้นมาเร็วระวังขึ้นมาเร็ว
เอ้ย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 
อ๋อระวังขึ้นมาเร็ว ระวังขึ้นมาเร็วระวังขึ้นมาเร็ว
กูง่วงกินกูง่วงกิน
ระวังขึ้นมาเร็ว
ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันตายไปแล้ว
หิว
แล้วขุนนั่นอาหารเนี่ย
ใช่แล้วเพื่อนอาหารสำหรับหนึ่งคน
อ๋อ
หนึ่งคน
อ้อ
อ้าว คือกูจะบอกว่าไอ้ขุนกำลังตาย
มีใครเจ็บไหม
จิน
ฮะ
กูบอกว่าไอ้ขุนมันเพิ่งโดดลงไปเมื่อกี้
ทำไมไม่รอกันก่อนบอกว่าอย่าเพิ่งชู แก
เออเออถ้ากูต้มน้ำมันจะได้พลังงานเพิ่มใช่ไหม อ่ะอ่า แกล้งตายแกล้งตาย เออเออเออ
เราเข้าไปในไฟ
เออ เออ
มันเป็นอะไรกันอ่ะ
เออ
เป็นรายการ
ต้มยามันจะได้ไหม
เป็นรายการ <laughs> เฮ้ยนี่เป็นปลาเลย นี่เป็นปลาเลย
เอาใหม่ดิงอแงไหมงอแงงอแงไหม
อ่า
ความไม่รู้ที่แต่ต้องไม่ได้
ไม่มีหา
อยากกินอาหารอยากกินอาหาร เอามานะเอามาอยู่แล้ว อยากกินอยากกินอยากกิน
เอ้ย
อยากกิน
เอ้ย
อยากกินข้าวอยากกินข้าว
ถ้าไม่อยากกินอาหารนาย
อยากกินข้าวแล้วเว้ยอยากกิน KFC อยากกิน KFC
ก็มาเป็นแบบฉันสิ นายเป็นแบบฉันนายไม่ต้องกิ น
ปลา
ไอ้เหี้ยนี่ โอ้ยเหี้ย แล้วกูตื่นไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
ได้
เอาตรงไหนหันไปมองด้วยเอาตรงไหนตรงนี้
เฮ้ย
ตรงไหนตรงนี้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 
ตรงไหนตรงไหนเอาใช่ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้
โอ้
ไอ้เกดไอ้เกด
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไรวะ
เชื่อมันหมุนไอ้เหี้ยแล้วจับไม่ได้ไอ้กิจ
เอาเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวออฟขอเหยียบหัว
อ่ะฮะ
ตรงตัวเดี๋ยวกูขึ้นไปนู่น
อ่ะฮะ
เดี๋ยว
กระโดด
อึ๊บ อาจจะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้เจ
อึ๊บ
น
เฮ้ยได้ปะเอาเกณฑ์
โอ้ย เจ น
เกณฑ์ ไอ้เหี้ย
โอ้ยจมลาวาเลย
ควาย เอ้ย
โอ้ยกูเหี้ยไอ้เหี้ยทิ้งเพลงสวยไอ้เหี้ยกูมาเที่ยวแต่ว่ากูต้องมาตาย
เอ ย เอ้ย เอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย โอ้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 
ไอ้เหี้ยในตัวเอามันมีแต่เชือกด้วยว่ะ
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยน่าจะกินน้ำไม่น่าตรงนี้คิดว่าถึงง่ายเลยไม่ได้
เอามาทำเหี้ย เอามึงทำเชือกผูกคอ
ทำได้ทำได้ โอ้ยเหยียบไม่ได้โอ้
อุบาทอะเราอะ
กินอุตส่าห์ลูกอมก็มีน้ำก็มี
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้ย
ออมตาคนลอย
เอาเรามองข้างล่างหน่อยพ่อ
เฮ้ยมันจะมาว่ะไม่เอาไม่เอา
ไอ้
ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่อยากตายไม่เอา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 
เอา เอา
ที่นี่อุ่นมากเลย
เอากู
กูยังไม่ตาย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 กูยังไม่
อ๋อ
เอากู
อ๋อที่นี่อุ่นมากเลย
เอากูจะตายเอากูจะตาย เอากูจะตาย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 เอา โอ้ยโอ้ยแม่งโดนไฟเผา
แอะ